มาเบิ่งงัวสิออกลูกพี่น้องขาโพล่ะเด้นี่ ขาโพล่ะ
พอถึงแล้วเป็นชั่วโมงแล้วมันบ่
มันบ่ออกมันบ่ให้ดึงแม่ก็อยากดึงมันอยู่มันบ่ให้ดึง
โอ้ เจ้าของเพิ่นดึงแล้วก็บ่ออกครับ
แค่
แห้งบ่ถึงบ่พ่อ
โลกขึ้นโลกลง
<laughs> บ่
เออมันบ่
บ่ให้บาย
มี
อันหันบ่ซนแต่ว่า
ไว้มันดีเด้อ
บ่ซนบ่
หัน
บ่บ่บ่
ซนอยู่บ่
บ่บ่บ่
พุ่นๆขาโพแล้วพี่น้อง ขางัวผู้หรือขางัวแม่เดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวใส่ซองก่อนครับ
มื้อวานนี่ไปออกอยู่หน้าตัวหนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาซองมาใส่อิหยังอิหยังอยู่น่ะ
งัว
บ่
ไปพ่อแล้วแล่นเจ้า
เอาคือดีแท้
โอ้
คือดีแท้
คือหมานแท้
สนุกกินน่อง
คนก็หมานงัวก็หมาน
ครับ มวยสองเลยเด้นี่ตัวที่สอง ตัวนั้นว่าออกรุ่นมาแต่ออกก่อน
กินเฟืองเสยเนาะลูกเนาะสิออกลูกมันยัง กินเฟืองเสยอยู่ ปกติลางตัวมันบ่กินเดะ
ของบักตะโมของบักเกิด ใส่หอเจียวไปไว้เฮือนล่ะ หอใหญ่หัวใหญ่ แม่สะอยู่น้ำเปียวนี่
อือหือ
เอาพี่ลูกมาพี่มาเขาโฮมพี่มาโอ้มาเปิดพัดลมอยู่มันฮ้อน ต้นโพต้นโพ เออกันนั่นล่ะเออไหมน่ะ แม่พาลูกไปตัดผมน่ะบ่ เรียนหนังสืออะไรลูกนี่เห็นอยู่บ่
เออ
ตาหัวมัน
อืม
มันเป็นตาเห่าหรอก
ผู้อยากมีเขาเจ้าบ่มีเดะ
อืม ถ้าเจ้าอยากได้อยากได้ดิ
คือข้อยนี่เนาะ
อืม ถ้าเจ้าก็บุญเจ้าก็หลายอยู่ตัวละนางจะทำบุญเจ้าละได้บุญ จะทำบุญเจ้าก็ได้บุญก็ดีตัวละ
อืม
มันเมื่อยแล้วแม่มันน่ะเมื่อยจนปวกแตกออกแล้วมัน ตั้งแต่หาโมง เป็นหัวแกะได้หัวตัวนี้
เอาเงินในสามบาทอ่ะ
กระเป๋าแม่อยู่ไส เงินอยู่ในหัน เงินอยู่ในถุงขาวๆนี่มีอยู่ เงินอยู่ในถุงขาวมีอยู่ลูกเหรียญหาหรือเหรียญหยังไหนจักไปเบิ่งเอาไป เอาไปเบิ่งเหลือเพียงไม่ได้อ้าย นั่น นั่น นิสัยยังเป็นยังสั่นยังวะ ก็เดี๋ยวเอาเครื่องซอดตอดเอาตัวนั้นก็ได้บ่ยอมขึ้นบ่ เขาก็เอาแนวซอดจอดจอดจอดซอดไปใส่ จ้ากระปุกกระปุก ผู้ชาย กับผู้ชายเราซื้อว่าต้นโพลูกไอ้ตึง คือหนาคือบอลเหรอ คือพอคือแม่คือเบิด
<laughs>
ถ้ามันให้ดึงมันก็สิไข่อยู่นี่ล่ะมันก็สิรวยรวยรวยออกมาโหลดนะมันเหงือกมันหลายกระดอก
บ่พอดู
มันบ่ให้บายไปขันใส่ก็บ่ให้บายยายนำจนเมื่อยล่ะ
บ่ดู
เคยดึงออกผู้โตนล่ะ ตัวนี้เฮ็ดยากบ่ให้ออกเลยบ่ให้ใกล้
โอ้ยงัวแม่ตัวนี้
โอ้
ว่าแม่บ่เสือง
งัวแม่งัวแม่
ห่วย
มันขาหน่อยบ่หำ
ขาหน่อย
โรงเรียนมาอีหลีตัวหมอหมอนี่ หมอถึง
แต่ว่ามันโดนละต้องเอิ้นหมอถึงว่าซั่นมันบ่ได้แลบลิ้นแล้ว
ห่วย โอ้จำมันว่างัวแม่บัด โอ้ออกแล้วออกแล้วไอ้โยกออกแล้ว
บอกรถบ่หันเพราะยังยังสิขากูอยู่ จ้างบ่ขากูดอกให้กูตายซะมันแล้ว ตายรักแม่กูแน่
เอาดึง
ต้นโพเห็นบ่น่ะลูกต้นโพเห็นพ่อเห็นบ่น่ะ
โอ้ยบ่เอาเฟืองมาห้องแหน่
โอ้ย
ลืม
มาที่ออก เนาะ
โอ้ยแหลบลิ้นอยู่
มาแล้วโอ้ย
ไม่ไก่นะ
บอกดอกเอาผ้า
ดำอยู่
ไม่ไก่นะกองไม่ไก่นะ
ไปเพิ่น ผ้ากองอยู่ไสดอก
เอาดึงแห้ง ดึงแห้ง
หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านแล่นเลยเดี๋ยวผ้ามาแล่นดอกอยู่หน้าบ้านหลังพุ่นพุ่นเอามา
มือน
เอาตัวนี้บ่ดอก
มันลืมดู
ได้ได้เบิด มันตายเหรอบ่
เอาเฟืองมาลงให้มันแหน่เฟืองเฟือง
อ่ะ เอาตายดอก
โอ้ย แน่นอน
เอาเส้นเส้นนี้ก่อนเส้นนี้ก่อน
เรื่องไรบ้าง
เช็ดให้แน่เช็ดให้แน่
เส้นก่อน
เครื่องอยู่เครื่องเครื่องเช็ดปากก่อนอ้าปากขึ้นเป้าปากขึ้น บ่ได้ตัวใหญ่เนี่ยมันหนักผ้า
อ่ะปากออกเร็ว
เอาเอาเฟืองมา
แล้วไปเอาน้ำมันเลยเอาอย่าง
เอาหยัง
เอาเอา
ออกเด้อออกเด้อแม่สีดุงแล้วเด้อ
เออมาไทยไปแล้วที่ไหนเลย โอ้แน่นอน
บ่ได้ตัวใหญ่ปานไหนดอกมันบ่ออก มันบ่ให้ดึง
เดี๋ยวจะไปหมอ
ยายก็นั่งดึงอยู่เพราะปานนั้นตัวแม่หรือตัวผู้อิน
เดี๋ยวมาโทรไปเตือนผมนะ
ตัวผู้
เมีย
โอ้ยพี่โศกดี
ก็พูดอยู่
ตัวผู้ตัวแม่ดอก
ก็พูดแล้วเนาะ ก็พูดอีกแล้วอ่ะ
ขาหน่อยคือตัวผู้
กูก็ยังว่าตัวผู้กูก็เบิ่งนุ่มแล้วกูก็ว่าตัวผู้
แดงเชิงครึ่ง ว่ามักอยู่แดงเชิงครึ่ง
ขาหน่อยว่ามันงัวแม่บ่แม่นติ
มันขาหน่อยคือลูกแม่มันน่ะนะฮัม
ไปชาจะหีจุ๋มมึงหรือเปล่า
โอ้ยลุกลุกอีลาลุก ไป ไปลุก
แน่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 
ไปทำหน้าที่แม่
โอ้ ย
เฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ
นี่มันไก่เด้อมึงยากมึงมึงเตะกู
ผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน
เมื่อเตะผมไหม
บ่
ครับมันเจ็บท้องมันมาจากหมู่บ้านเลย
โอ้
ขามันปักเลย
แม่ใหม่บ่นี่ มาดมเบิ่งมาดมเบิ่ง
เว้ย เมื่อนตายเลยเว้ย
ดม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 
มันบ่เคยมีลูกเป็นกันแล้ว
มันมีลูกมัน
เบิ่นน่ะ
เออเอาดมกันเลยบัด
เบิ่งดม
เออเรีย
เออ
เออสิไหม เรียเอาที่ละ เออนั่นจักพวกเลยบัดนี้ นี่แหละคน
ว่ามันงัวแม่
แม่เลี้ยง ครับ
ขามันงัวแม่เนาะน้อยๆเนาะ
แม่นอยู่ครับ
โอ้เป็นตัวผู้เฉยว่ะ
ตัวผู้มักอยู่เป็นสีแดง
เออแดงจึงครึ่ง
ครับแดงผมมักอยู่ แต่สีอื่นบ่มัก
โอ้ย เป็นแต่น้องใหญ่
เลี้ยเลี้ยเลี้ย
รอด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 
เลี้ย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 
เออฟื้นเห็นบ่
เลี้ยเลี้ย
เดี๋ยวเอาตัวลูกกับของ
ซ้ำนี่แม่ก็บ่ไป
รวด
ปูน
โอ้ยหาม
โอ้แข็งแรงดีแล้ว ข้อกำลังยก
ครับ
ข้อกำลังยกข้อกำลังยก
ตัวผู้ขายลูก
พี่
โอ้
หมาก็มากินเลือดเฉย
วันนี้เตือนกันเพิ่นก็อยากได้งัวผู้เด้อ
เออ
เพิ่นก็อยากได้งัวแม่
แต่ว่าตัวใหญ่ๆนั่นเข้ามาหน้าให้เป็นตัวเมียอยู่เพราะว่าเสียไว้เฮ็ดแนว อันอันมันค้ำกว้างอะนะ
ลูกลูกลูกพ่อได้นี่
มันตัวใหญ่แห้งตัวนั้นแม่มันน่ะ
สมโตหรือสมเทียม
ผมเที่ยม
พริกแดงบ่
แม่
ฮะ พริกแดงแดงปื้อปื้อ
ตัวน้อยๆเขาว่ามันลูกฝรั่ง เออ มันตากแดดตากให้มันละดำ น้องน้ำโมขาวผู้หยังนี่ยังว่าขาวคุณๆยังว่า
ขามันง่ายแก่เฮ้ย
ว่าอีหยังลูกหันหาหน่องเลยเออหันลงไป หันหันไปเออหันหาหน่อง
สามศูนย์ แปดศูนย์
เดือนสามเดือนนี้
ไก่ตี
เอาคิดค่าเสียหายจักบาทลูก
แปดร้อยครับร่วมกับตัวนั้น
โทรศัพท์ยังลูกโอนรถ โทรศัพท์เท่เลย
ตัวนี้มาเอา โอนก็ได้
โอนรถโอนรถ
โอนไปไว้นั่นน่ะ
โอ้ยแดงจึงคือ มากอยู่นั่นตัวผู้แดงเบิด
มัน
แต่ขาวข่อยบ่มักโลด
มัน ต้องมีมีซองยามดึงเฮ็ดซองไว้นะ เอาเข้าซองเราก็มัดขาดึงออกคือผมพาดึงนั่นล่ะ
พอเสีย
เออนั่นล่ะเฮ็ดซองไว้ จักวิธีดึงแล้วบ่ยาก
แล้วสิเบิ่งตัวอย่าง
ผูกขาดึงมาเลย เฮ็ดเฮ็ดซองไม้ไว้จั่งซี้นะ
ใจบ่ดี มันฟ้องมาเขามันเอาออกบ่ได้เลยนะ
หรือหรือซองเหล็กจั่งซี้ก็ได้นี่
เพราะว่ามัน
พ่อเป็นช่างอยู่ เออ
เฮ็ดไปเลย
<laughs> เป็นช่างอยู่ออกในการ เอาพื้นมันสูงจักหน่อยยามงัวนอนหงายออกเลยนะยามล้มทับซองหงายออกได้
บ้านเขาก็ดึงเลยบ่
เออ ดึงเอาเลย
บ่ครับ ยกเข้าไปเลยบ่
เออ พอเราเห็นอยู่ดอก มาเฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้ว <laughs> เลาจักอยู่
โอ้
แต่ว่าเลาดึงบ่ออกซื่อซื่อมันบ่มีซอง